มีลูกค้าทักเข้ามาถามเยอะมากๆนะครับผมว่าที่ร้านมี iPhone 15 หรือเปล่า iPhone 15 Pro 15 Pro Max iPhone 15 ธรรมดา iPhone 15 Plus เนี่ยมีหรือเปล่านะครับผมจะบอกเลยว่าตอนนี้ยังไม่มีเครื่องมานะครับผมแต่แอดมินจะมา unbox iPhone 15 Pro Max ให้ดูก่อนนะครับก็จะแบบนี้เลยสำหรับรุ่น iPhone 15 Pro Max นะครับผมทำการ unbox กล่องได้เลยบอกเลยว่าเครื่องสวยมากๆเลยนะครับหรือว่าถ้าใครนะครับผมยังไม่มีงบถึง iPhone 15 นะที่ร้านก็จะมีเป็นตัว iPhone 14 Pro 14 Pro Max นะครับผมเครื่องก็สวยเหมือนกันเลย หรือว่าจะเป็น iPhone เครื่องมือ 2 ก็มีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซื้อเงินสดหรือผ่อนนะครับผมที่ร้านก็มีให้ผ่อนและซื้อสดด้วยนะ สำหรับการผ่อนนะครับผมก็ง่ายมากๆเลยนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องมีงานประจำไม่ต้องมีสลิปเงินเดือน ไม่ต้องมีคนค้ำประกันนะครับผมก็สามารถผ่อนได้นะ ใช้แค่บัตรประชาชน1ใบทำการตรวจสอบโปรไฟล์ ถ้าผ่านก็ทำการวางดาวรับเครื่องไปใช้งานได้เลยนะครับผมใช้ไปผ่อนไปนะครับผมไม่จำเป็นต้องผ่อนครบก่อนถึงจะได้เครื่องนะ ตัวนี้วางดาวรับเครื่องไปใช้งานได้เลยครับสำหรับใครที่สนใจผ่อนหรือว่าซื้อเงินสดสามารถทักทาง inbox สอบถามกับแอดมินได้เลยนะ หรือว่าทักเข้ามาพูดคุยกันก่อนได้นะครับ